สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้ฟัง ที่ น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางพฤหัส แบ่งปันแนวทางดับบน ตัวเดียวครับท่าน แบ่งปันดับ5แบ่งปันดับตัวเดียว5เป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณมาก ดับบนก็คือดับรอสอนอนั่นเอง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะใบนี้ เลขฝัน เลขฝัน แบ่งปันชุดเดียวนะ 411 แล้วก็ 477 คู่ 1177 411 477 1177นะ เลข เจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ไปต่อกันเลยครับใบนี้ เจ๊ไลไลพัทยา แบ่งปันทานชุด3ตัวครับท่าน 657 578 579 678 679 978 357 763 8 73 5 4 7 6 4 7 8 4 7 5 1 7 6 1 7 5 2 7 6 2 7 ก็ไล่ไปครับท่านผู้ชมนะ ท่านเจ๊ไลไลก็แบ่งปัน แนวทางชุด3ตัว ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ มะลิก็แบ่งปันแนวทางบนแบบ2ตัว ก็แบ่งปัน01นะ01แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ ขอบคุณ แนวทางบนนะรอสอนอ วิ่ง01ต่อไปครับใบนี้แนวทางดับ ตัวเดียวนะดับตัวเดียว ท่านนี้ก็แบ่งปันดับ2ดับ2แนวทางที่แล้วก็ แบ่งปันดับ0ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2ต่อไปครับใบนี้ พ่อปรีชา แบ่งปันแนวทาง4 7 3 6 7 4 7 6 3วิ่ง3 7 7 3และก็คู่7 3 7 4 0 2 5 6 3วิ่งล่าง7และก็3จับคู่7 8 7 5 5 8 5 9ก็ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูลไปต่อกันเลยใบนี้ กลับตัวดับคู่ล่างแสงเดือนท่านแสงเดือนก็แบ่งปันดับคู่30 08 10 1960 121 71 1728 6515 94 5373 7442 8362 64 83 97 76 4499 5500 แล้วก็923388นะแบ่งปันหลายคู่ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ท่านแสงเดือนไปต่อกันเลยเจ้านี้ สกูลนะท่านสกูล แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง10นะแบ่งปันแนวทาง10บนแบบ4ตัวครับท่าน ก็แบ่งปันนะ4 2 8 6 4 2 8 6นะ4ตัวคู่ แนวทางที่แล้วก็4 2 8 6ก็ผ่าน แนวทางที่แล้วก็5934นะท่านผ่าน9นะ4286ก็เป็นแนวทางใหม่นะ ก็ผ่านนะท่านนะ690ก็ผ่าน9 116ก็ผ่าน1 598ก็ผ่าน9 4ตัวนะ และก็481ก็ผ่าน8 626ก็ผ่าน2 603ก็ผ่าน0นะท่านนะ แบ่งปันแนวทาง10บน4ตัว แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปัน4 2 8 6ไปต่อกันเลยใบนี้ โดยพลัง แบ่งปันแนวทาง585 558 3 2 3 3 3 2 แล้วก็แบ่งปันคู่เปก5แล้วก็32ครับท่าน ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจครับท่านนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมนะ ต่อไป ใบนี้ครับท่านเสือคิมนะชัดกันราว แบ่งปันท่านดับ ทุลักบน แบ่งปันดับ3ดับ6ดับ3แล้วก็ดับ6นะ ก็แบ่งปันดับ2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก เสือคิมชากันราว เจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทางดับบน แบ่งปันดับ9นะดับตัวเดียว9ดับ9ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1นะ ดับ1สรุปแล้วผ่าน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ขอบคุณมากเลย ไปต่อกันนะไปต่อนะ ใบนี้ครับ ดับ ล่าง ตัวเดียวนะ ดับ5ดับตัวเดียว5ครับท่าน ก็ขอบคุณมาก ดับล่างก็คือดับ10หน่วยล่าง ไปต่อกันครับนะไปต่อกัน ใบนี้ครับแนวทางล่างแบบ2ตัวนะ 2020เนาะ แนวทางที่แล้ว42ครับนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน20ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ล่างไปต่อกันครับใบนี้ ปั่น10บนนะ โชน2เที่ยว ก็ เที่ยวที่1 4 5 7 8 9 1โซนเที่ยวที่2 0 1 2 4 5 7นะ สองเที่ยวชน ชน1 4 5 7 1 4 5 7นะชน4ตัว คู่ตัวเดียวขี้3ตัวครับท่าน ชน1ชน4ชน5ชน7นะปั่นเจ้าของข้อมูล ต่อไปใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับ บน ตัวเดียวครับนะแบ่งปันดับ0ดับ0แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับ5สรุปแล้ว หลุดนะ สรุปแล้วหลุด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับ0ดับ0ดับตัวเดียว0ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับสายฟ้านะ ท่านสายฟ้าก็แบ่งปัน3แล้วก็4จับคู่37แล้วก็38 39 30 47 49 31แล้วก็730 830 แล้วก็137 138 137 138ก็แบ่งปันรวมหลายชุดนะท่านชอบ37 38แล้วก็30สายฟ้าเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางมิสเตอร์บอลนะมิสเตอร์บอล ใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วผ่านตรงนะท่าน593 593ก็ผ่าน3ตัวตรองแล้วก็วิ่ง3ผ่านด้วยนะ วิ่ง3ผ่านด้วย แล้วก็คู่93ก็ผ่านนะท่านใหม่นี้ครับมาเราไปชมกัน และท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันนะท่านนะ096 196 396 017 907 917 317และก็307นะ วิ่ง6กับ7นะท่านวิ่ง6กับ7แล้วก็เด่นคู่96 07 17รอง97 06 16 37 25ก็แบ่งปันหลายชุดนะเป็นแนวทางท่าน มิสเตอร์บอลนะคนหนุ่มเหนือ ท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่านนะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็เบ่งปันนะท่านสุมะอี่ แนวทางล่าง เด่น9รอง1แล้วก็ จับคู่91 92 98 41 42 48 01 02 08 วิน วิน 910248 910248 ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางคู่เดียวนะท่าน กลับตัวนะ17 71 1771นะ ก็ เป็นแนวทาง คู่เดียวเนาะ1771ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยครับใบนี้ขอกดฝาน ขอกดฝานนะ แบ่งปัน46 49 48 74แล้วก็26 29 28 72 26 29 28 72นะท่าน รวนเป็ดคู่เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากครับนะ สำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้พ่อเจริญศิลป์นะท่าน พ่อเจริญศิลป์ก็แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางด้วยนะ ก็แบ่งปัน872 827 782 728และก็278 287นะ ก็แบ่งปันชุดเดียวคูณ6ประตูนะท่านพ่อเจริญศิลป์ เจ้าของแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเราเจอกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม